สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่ติ๋มมาเว้าสู่ฟังครับผมความฝันหรือตัวเลขเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับบ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดแต่ว่าเพิ่นฝันเพิ่นก็อยากเว้าสู่ฟัง พี่ติ๋มก็เป็นคนหนึ่งที่ เว้าฝันให้บ่าวหน่องงวดที่แล้วแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาเว้าเนาะ มางวดนี้ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันล่ะเพิ่นก็เลยมาเว้าสู่ฟัง แต่ว่ากับฝันแปลกๆบ่เคยฝันจังซี่จักเทื่อดอกบ่าวหน่องได้เบิ่งแต่คลิปบ่าวหน่องดอกเพิ่นว่า แต่ว่ามาฝันเองเออมันก็ เป็นเรื่องแปลกเด้สำหรับพี่เพิ่นว่าซี้นะ บ่าวหน่องว่าฝันแปลกแนวใด เพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้อันคลอดลูกแล้วก็ได้อุ้มเด็กน้อยเพิ่นว่าจังซี้นะ บัดนี้ บ่าวหน่องเลยให้เพิ่นเล่าฝันให้ฟังคร่าวๆเพิ่นว่า เพิ่นฝันมาได้มื้อนึงแล้วล่ะมื้อสองมื้อนี่ล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าไอ้ นอนอยู่ ตอนแรกนอนอยู่เด้ รู้สึกท้องเจ้าของมันใหญ่ขึ้นเพิ่นว่าซี้นะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบัดนี้ไปๆมาๆ เจ็บท้องเพิ่นว่า เจ็บท้องบัดนี้คือมีอันเด็กน้อยดิ้นอยู่ในท้องเพิ่นว่าซี้นะ เจ็บท้องแฮงสิคลอดแล้วว่าซั่น อัน เพิ่นก็เลย เอิ้นแฟนเพิ่น ว่าไอ้ พาไปหาหมอแหน่อันท้องคือใหญ่ขึ้นแนวนี้ เด็กน้อยบ่ดิ้นอยู่ในท้องเพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เลยแฟนเพิ่นก็เลยพยุงขึ้นไปใส่รถไว้ บัดนี้ถอยรถออกมาแล้ว ขี่ไปได้บ่ทันถึงกลางทางซ้ำเด็กน้อยนั่น หลุดออกมาเลยว่าซั่น คลอดง่ายแฮงบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น พี่นั่งอยู่ในรถน่ะ ตอนแรกนั่น น้ำคร่ำแตกออก เพิ่นว่าตอนแรกนั่นน้ำคร่ำแตกออก บัดนี้เด็กน้อยก็ค่อยเอา หัวออกมาพี่ก็เอามือนั่น ไปจับไว้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เทิงเทิงย้านเทิง เทิงย้านเทิงตกใจเพิ่นว่าจั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็บอกแฟนเพิ่นออกแล้วออกแล้วออกแล้วว่าซั่นไปบ่ทันไปบ่ทันออกแล้วออกแล้วว่าซั่น เพราะว่าบ่ทันได้สุดความเพิ่นว่า เด็กน้อยก็ไหลลืดออกมาเลยว่าซั่น เป็นเด็กน้อยอันผู้หญิงเพิ่นว่าจั่งซี้นะ ขาวจูนพูนเลยบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น จ้ำม่ำแฮง เลือดจักเลือดจักหยังก็เต็มรถอยู่เพิ่นว่า บัดนี้เพิ่นก็เลย อุ้มเด็กน้อยขึ้นมาแล้วก็เอาเอาผ้าน่ะมาห่มให้ แต่แปลกเพิ่นว่าเด็กน้อยนั่นเกิดมาใหม่ๆ จั่งใดจั่งยิ้มให้เพิ่นว่า ออกมาแล้วก็ยิ้มให้เลยเพิ่นว่าตานี่แป๋วเลยเด้บ่าวหน่องบ่คือบ่คือเด็กน้อยเกิดใหม่เพิ่นว่าคือเด็กน้อย อันห้าหกเดือนเลยเพิ่นว่า สิเป็นขวบเลยเพิ่นว่าหน้าตานี่ผ่องใสแฮงเพิ่นว่าจังซี่นะ ยิ้มให้ยิ้มให้เอื้อยเสยเพิ่นว่าจังซี่นะ บัดนี้เพิ่นก็เลย จับขึ้นมาเพิ่นก็มาอุ้มเพิ่นว่าอุ้มไว้ เพิ่นก็ตื่นขึ้นเพิ่นก็เลยมาบอกให้แฟนเพิ่นฟัง เพิ่นโอ้ย เฒ่าปานนี้แล้วยังสิมาอุ้มลูกน้อยอยู่บ่เพิ่นว่า ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะว่าซั่นแต่คนมันฝันเพิ่นว่าจังซี่นะ คำว่าความฝันเนาะมันมันเป็นไปได้เบิดล่ะครับผม ความฝันมันเป็นไปได้เบิดอยู่ที่ว่าเฮาสิฝันแบบใดแล้วก็ เว้าให้ผู้ใดฟังแค่นั้น คันเว้าให้คนมักฟัง เพิ่นก็ฟังเพิ่นก็ว่ามันเป็นเรื่องดีแต่เว้าให้คนบ่มักฟังน่ะเพิ่นก็ว่าเพ้อเจ้อ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าใครแน่แต่บอกให้บ่าวหน่องฟังเพิ่นว่าบ่าวหน่องจังฟังดีเพิ่นว่าแม่นบ่าวหน่องก็ฟังดีบ่ฟังดีบ่พอแถมเอามาเว้าให้คนอื่น อัน ฟังนำว่าซั่น แลกเปลี่ยนกันว่าซั่น อายุพี่เพิ่นเด้อห้าสิบเอ็ดปีครับ อายุพี่ติ๋มห้าสิบเอ็ดปี เพิ่นว่า บ่เคยฝันสิจักเทื่อบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่นงวดที่แล้วฝันเห็นปู่ว่าปู่มาบอกเลขเพิ่นว่า พี่ก็ได้อยู่ อัน บ่หลายดอกเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าปู่มาบอกเลขเพิ่นห้าสอง ห้า ห้าสองหนึ่ง เพิ่นว่าพี่ก็ซื้อ ห้าสอง ห้าหนึ่ง สองห้า แล้วก็ หนึ่งสองพี่ก็ถือห้าสองเพิ่นว่าจั่งซี้นะ มางวดนี้ เพิ่นก็ฝันอีกว่าซั่นฝันว่าคลอดลูกใส่รถไปบ่ฮอดโรงพยาบาลซ้ำว่าซั่น เลขทะเบียนรถเด้อสองแปดเจ็ดสาม เพิ่นว่าเลขคันนี้เลขรถคันนี้ พี่ถือพี่ถือเลขนำบ่อยแฮงเพิ่นว่าฝันเกี่ยวกับรถคันนี้ยามใด อัน ออกตลอดว่าซั่นเพิ่นว่า ออกเพื่อนบ้านก็หลายรอบแฮงเด้รถคันนี้บ่าวหนองเอ้ยว่าซั่นแต่ว่าพี่ยังบ่เคยได้บอกให้บ่าวหนองฟังซื่อๆว่าซั่น มางวดนี้ก็เลยอดบ่ได้ ก็เลย เว้าสู่ฟังเบิ่งเพื่อเฮามีโชคไปนำกัน อาจจะ เลขรายวันหรืออาจจะเป็นหวยรัฐบาลมันก็เป็นไปได้เบิดว่าซั่นเอาลองมันครับเด้อแล้วก็บ่าวหนองก็เลยบอกว่า ซื้อสิบสี่ไว้นำแน่ล่ะอุ้มเด็กน้อยน่ะ เด็กน้อยก็ตีเป็นหนึ่ง ก็สิบสี่ ก็พอดีตัวสิบสี่ สิบห้ากับอายุ ก็ลอง บวกใส่กันเบิ่งเอาว่าซั่น เพิ่นก็ว่าลองเบิ่งเดี๋ยวพี่สิซื้อนำว่าซั่นนอกจากซื้อทะเบียนรถแล้วสิซื้อสิบสี่ซื้อหาหนึ่งหนึ่งห้าซื้อหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็ สองแปดเจ็ดสามนี่คือทะเบียนรถครับ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปดนี่ก็ใกล้สิเลขออกแล้ว บ่าวหน่องก็จะลงคลิปให้เบิ่งสุผู้สุคนนั่นล่ะเนาะครับเนาะ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อเลขพี่ติ๋มครับ นี่เทื่อที่สองที่เพิ่นเว้าสู่ฟัง เทื่อแรกบ่เทื่อแรกมาเว้าแต่ว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอามาลงช่องครับเห็นบ่ที่บ่าวหน่องว่าอัน คนฝันเห็นหลวงปู่แล้ว มันหลายคนอีหยังประมาณนี้ ก็เลยบ่ได้เอามาเว้าลงช่อง ก็เพิ่นก็ได้โชคเนาะครับเนาะบ่ว่าจะเป็น เลขรายวันหรือว่าเลขเพื่อนบ้านเพิ่นก็ได้โชคเพิ่นก็อยากเอามาแบ่งปันบ่าวหน่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เมตตาบ่าวหน่องให้เอาบ่าวหน่องเอามาแบ่งปัน อัน เอฟ ซี มักบ่มักก็อยู่ที่ดุลพินิจแหละครับผมสองแปดเจ็ดสามนี่คือทะเบียนรถพี่ติ๋มครับ อายุพี่ติ๋มห้าสิบเอ็ดปี บ่าวหน่องก็เลยบอกเพิ่นว่าอย่าลืมสี่หนึ่งหนึ่งสี่นำแน่ล่ะได้อุ้มเด็กน้อยนั่น ก็ลองเบิ่งเพิ่นว่า คันมีโชคไปนำกันเดี๋ยว สิถวายไก่ปูนำว่าซั่นแล้วก็สิ ซื้อของมาให้บ่าวหน่องถวายตะไคร่นำว่าซั่น มักเบิ่งคลิปบ่าวหน่องว่าซั่นมื้อวานก็ได้เบิ่งคลิปตะไคร่ ก็เลยคิดได้ก็เลยได้ทักทักหาเพิ่นว่าซี่นะ เลขตะไคร่ก็งามเนาะบ่าวหน่องเนาะว่าซั่น ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่เนาะบ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใด จังใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่สิบหกสิงหาหกแปด สองแปดเจ็ดสามนี่คือทะเบียนรถพี่ติ๋มครับอายุพี่ติ๋มห้าสิบเอ็ดปี นะครับเนาะ ลองเบิ่งคลอดลูกใส่รถว่าซั่นบ่เคยฝันสิจักเทื่อเห็นแต่บ่าวหน่องเอาของผู้อื่นมาลง ก็บ่เคยคิดว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเจ้าของสิมาฝันเองว่าซั่น ก็ลองเบิ่งครับลองพิจารณาเบิ่งเพิ่นว่าเดี๋ยวถ้าได้เลขโค้งสุดท้ายหรือจังใดเดี๋ยวเพิ่นสิเอามาบอกสู่ฟังอีกเทื่อนึง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีไปจับเงินหมื่นได้จับเงินแสนได้จับเงินล้านไปนำกันอย่าลืม ผู้ใดมีเลขอยากส่งเลขมาให้บ่าวหน่องเบิ่งโค้งสุดท้ายก็ ส่งมาเด้อครับเด้อแล้วก็ผู้ใดมีฝันอยากบอกฝันให้บ่าวหน่องฟังแล้วก็อยากเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี บ่าวหน่องก็ยินดีนะครับ จังใดก็มารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดสมหวังดังปรารถนาสุขสุขคนดูแลสุขภาพเจ้าของด้วยนะครับเด้อช่วงนี้บ่าวหน่อง ร่างกายบ่เต็มร้อยปานใด ก็จักสิเป็นไข้เป็นหนาวก็บ่เป็นนะแต่ว่ามาเป็นตอนนี้คือ นิ้วล็อก นิ้วขังนิ้วกลางล็อกครับผม เออนะ นะ นะ นิ้วล็อก เจ็บเจ็บปวดแห้งได้เยอะนี่เฮ็ดหยังก็บ่ถนัดอ่าแต่ก็หากินไปเบิ่งคือเก่าแล้วครับสู่ไปนำกันนะครับเนาะก็ขอทุกคนโชคดีศรัทธามีบารมีเกิดสองแปดเจ็ดสาม ทะเบียนรถ พี่ติ๋มครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับ